リンクスタート。
สวัสดีครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่ในเกม Sword Art Online Memory Deflect นะครับผม ก็ วันนี้ไม่มีอะไรมาก มีตู้ใหม่มาน่ารักเชียร์เป็นตู้ไอดอลก็ ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็อยากจะมาเปิดให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลย แต่ว่าตัวละครเนี่ยก็จะมีอยู่หกตัวใช่ไหมซึ่ง อ่ามาดูดีกว่าว่าตัวมันทำอะไรได้บ้าง คือ จิตใจเนี่ยอยู่ที่ยูกิหมดแล้ว คือมันคือดีอ่ะงานเขาดี ก็มีแต่ละคนก็น่าจะแบบว่า เขาเรียกว่าอวยแต่ละตัวที่ไม่เหมือนกันไปเนาะมาดู ulti กันแต่ละตัวเดี๋ยว
絶好調だよ。
สองฮิตเนี่ยนะ เออคือไอตัวใน banner นี้นะครับ มันจะเขาเรียกว่าอะไร พอกด skill ปุ๊บมันจะบล็อก damage ได้หนึ่งครั้ง มาดู skill โอ้โหยังรัวเฮ้ย ได้อยู่โอ้ตัวนี้น่ารัก ดูยูกิโอ้โห สวยงาม อันนี้ยูกิผมจะเลือกไว้นะว่าจะเป็นตัวที่ผมต้องการ ซิลิก้า เดี๋ยวนะ มัน warp ได้ทุกที่เลยปะ สุด map ดู กดได้อยู่ โอ้ warp ถึงเลย เอ้ยโอเคนะ warp มาข้างหลัง น่าจะมีเขาเรียกว่ามีจังหวะไว้ทำ damage กับบอสหลายๆตัวอยู่ ส่วนลิสนี่ไม่เอาเลยได้ไหม <laughs> ไม่ไม่ชอบเลยอ่ะ คือลิสมากี่ครั้งก็เป็นตัวกระบองและใช้ลำบากมาก ชินอน ก็ warp เหมือนกันแฮะ โอ้เสียงเพลงน่ารัก ก็เป็นตัวที่หลอยหลังบอสสบายๆเวลาเขาเรียกนะ ไว้เวลาหลบ skill ก็โอเคเหมือนกัน อาซึนะตัวสุดท้ายละ อ๋อตัวนี้เป็นตัวอาเวท โอ้ระเบิดหัวใจ เอ้ยสวยอยู่เอ้ยสวยอยู่นะ แต่ก็ อย่างนี้อย่างนั้นแหละครับ ก็ไม่มีอะไรมาก <laughs> อยากได้ยูกิตัวเดียวไง เออ มาดูดีกว่าว่าเราจะได้ยูกิไหมคือ เอางี้ดีกว่าถ้าผมเปิดได้ยูกิเดี๋ยวผมจะเปิดอาวุธต่อ แต่ถ้าเปิดไม่ได้ก็ก็ก็เกลือก็คงไม่มีอะไรให้มากกว่านี้แล้วแหละ <laughs> มา รอบแรก รอบแรก เอ้ย เราต้องแบบว่า เคลียร์เคลียร์ดวงก่อนโดยกดทีละยี่สิบห้า นี่ไงโอ้โหดวงมันไม่ดีแต่เริ่ม รอยยิ้มไม่มี แต่ก็ คงไม่ได้สองดาวหรอกมั้ง อืม <laughs> อืม อ่า คนที่เขากดแบบทีหนึ่งแล้วได้สี่ดาวเลยนี่ก็เก่งเนาะ <laughs> อ่ะ ทิ้งไปอีกอันหนึ่ง น่า ถือว่าเป็นการเคลียร์ดวงในจังหวะหนึ่ง ขอสามดาวนิดนึงนะ โอ้ ดวงมันจะดีไหมเนี่ยรอบนี้ <laughs> มาสองร้อยห้าสิบขอยิ้มปริงปลัง รอยยิ้มบนหน้าเนี่ย มีเสน่ห์มากเลยรู้ไหม อันนี้ไง โอ้โห ดีมาก ยูกิ ยูกินะ ยูกิขอยูกิ โหลอยสวยด้วยยูกิ <laughs> อ๋อได้ตัวแรกเลยโว้ยไม่เปิดแม่งแล้ว <laughs> โอ้ ถ้าได้สี่ดาวอีกตัวนี้ อ่ะ นั่นแหละครับตัวตัวที่เหลือน่าจะซ้ำหมดนะงั้นก็คงไม่ต้องดูแล้วแหละ มัน น่ารำคาญ โอ้เปิดตัวแรกก็ได้เลยโอ้โห โอ้ยไหมตัวที่เหลือซ้ำหมดจริงๆด้วย ก็ได้ยูกิมาตัวหนึ่งนะครับซึ่งก็ พอใจแล้วแหละเอองั้นเราไป ไปเปิดอาวุธกันเลยดีกว่าเพราะว่าตัวอื่นเนี่ยผม หลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันอาจจะมีประโยชน์อะไรมากมายใช่ไหม แต่คือตัวเก่าๆเราก็มีอย่างเงี้ยเราก็ไม่จำเป็นเอาตัวอื่นมาทดแทนเพราะนั้นก็หาอาวุธให้ หาอาวุธให้ยูกิดีกว่าเผื่อว่าจะมีโชคกับเขาบ้าง อาวุธอันนี้มันทำอะไรได้บ้างเนี่ย อาวุธใหม่ของไอดอล ก็ตีแรง อ๋อมันก็เหมือนอาวุธลมมั้งที่แบบว่าเลือดเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะใช้ เอ็ม พี น้อยลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถ้าเปิดได้ก็คงดีเหมือนกัน อาวุธเนี่ยเป็นอะไรที่แบบผมเปิดแล้วไม่ค่อยเจอเลยนะเออเอาตรงๆเลย <laughs> แต่ตอนนี้ต้องมาเปิดครับเพราะว่าระบบที่ผ่านมาที่มันมี exchange ไปเนี่ยก็แลกสีดาวไปเยอะเหมือนกัน มันไม่มีอะไรใช้ละ มา ขอเป็นเลเปียสวยๆงามๆนะ กล่องแรก คำคำข้ามไปเหอะไอ้กล่องไม้เนี่ย แค่มันเปลี่ยนเป็นสีเหลืองก็เต็มทนละ กล่องที่สอง ก็ยังกล่องไม้อยู่ อย่างน้อยเป็นกล่องน้ำเงินปะหรือฟ้าเอออย่างน้อยให้มันเป็นสามดาวเราจะได้เผื่อแบบลุ้นสี่ดาวไปในตัว <laughs> มันไม่ให้เราลุ้นเลยอะ รู้สึกถึงความเกลือมาใกล้ๆแต่จริงๆได้ยูกินี่ผมโอเคแล้วนะ เออนี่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  กลายเป็น สีเหลืองและกลายเป็นสีชมพู ชมพู อ่า เพราะจริงๆคืออย่างแบบตู้ที่แล้วผมก็เปิดไปเยอะเหมือนกันไม่เจอเลยนะไม่เจอสีดาวสักตัวเลยซึ่งแบบเออมันก็ เจ็บปวดเหมือนกันแต่ก็นั่นแหละครับ คนเราเสพติดความเจ็บปวดของการเปิดกาชา เราก็จะเปิดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละ เออเนี่ยก็ยังได้ของไว้อยู่ <laughs> โอ้ย อย่างน้อยน่ะของฟ้า อืม ให้ได้ลุ้นหน่อยเหลืองมาแล้วก็ ชมพู แหม หน้าตามันคล้ายเพชรชมพูดีเนาะ ก็ยังกล่องไม้อยู่ ยังไม่รู้สึกตัวอีกว่าควรจะแจกสีดาวได้แล้ว นั่นแหละมา จงกลายเป็นสี่ดาวแปลงร่างอีกรอบนึงอีกรอบอีกรอบ <laughs> สามดาวนี่เยอะดีจังเลยจะให้กล่องแดงมาเลยก็ได้นะไม่ว่ากัน คือแดงกับน้ำตาลปะน่าจะผิดสีกันเป็นลิบลับเลย สักหน่อยนะ เออเนี่ย ขอเป็นเพชรสีสีชมพูเป็นสีชมพู จะให้ดาบอะไรเยอะแยะ <laughs> อ๋อของเต็มแล้วด้วย อืม ถ้าเราเปิดมาขนาดนี้เราควรจะเปิดต่อถูกไหม ก็ไม่ควรจะเก็บไว้อะจริงๆ <laughs> เอา sniper มาทำไมตัว snipe ผมไม่มีสักตัวเออนี่นี่รู้สึกได้ว่าอันนี้กล่องนี้สี่ดาวชัวร์ ความสามารถของผมมันไม่เคยผิด นี่ไง เลเปีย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 มาเตียดีนัตตา ผมอยากให้เลเปียมันมากเลยอะคือ คือฉันติ่ง ไหนดูสิ อาวุธมันสวยแค่ไหน โหดูเลเปียนะสิ ผมรู้สึกว่ามันต้องได้ว่ะ โอ้ my god ฉันควรไปต่อไหม ตัวไอดอลมีตัวอะไรน่าสนใจอีกไหม ก็ถ้ามีก็คงมีแค่อาสนะตัวเดียวอะ เราเปิดมาอาวุธขนาดนี้แล้วอะ มันต้องไปต่อแล้วเว้ย หืมอะไร sniper มาทำไมไม่มีสักตัวเลย ยังอีก ยังไม่ออกสี่ดาวให้อีก ออกมา อ๋อ สีฟ้ามา ฟ้าก็ไม่ให้ จะร้องไห้เป็นสำนวนอะไรดีวะเนี่ย ยังอีกเหรอ คือถ้ามากล่องสุดท้ายก็ไม่ว่านะแต่ขอให้มาได้ไหม เลทมันจะต้อยต่ำอะไรขนาดนั้นนะ โอ้แม่จ๋าช่วยถูด้วย โอ้ติดลบสองดาว มันจะไม่ให้อะไรเลยเหรอ ยังอีกเหรอ มันคงให้กล่องสุดท้ายการันตีสามดาวอะ ใครโชคร้ายขนาดนี้นะครับติดต่อมาได้เดี๋ยวผมจะเพิ่มดวงให้ <laughs> และนี่คงจะเป็นกล่องสุดท้ายนะครับผม มันต้องแปลงร่างเป็นสีดาวแน่นอนผมรู้สึกได้ สว่างจ้าเลยทีเดียว สวยงาม อาวุธบานสี่ดาวอันเดียว <laughs> อ๋อ อย่างนี้ผมจะมีเลเปียไหมเนี่ย เดี๋ยวดูแป๊บนะ รับ อาวุธสี่ดาวอันเดียวที่ได้มาก่อน ที่เหลือนี่ ของไก่กาอาราเล่มาก อยู่ไหนเนี่ยนี่ ช่องไม่พออีกอะเอาเข้าไปเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์ช่องแล้วกัน โอเค อืมจะเปิดอาวุธอีกดีไหมรู้สึกรู้สึกไม่เข็ดยังไงก็ไม่รู้อะเหมือนเหลือเพชรแล้วมัน หรือเราควรจะเก็บเพชรไว้ เอาดีไม่ดี ดีดีไม่ดี โอ้แต่อยาก อยากได้อะ ไม่เป็นไรตัดใจแล้ว <laughs> ใจมันไม่ถึงอะโอเคก็เดี๋ยวไปเปิดไอดีต่อละกันช่วงนี้มันมีกิจกรรมอันนี้นะครับเป็น ranking ใหม่ ของ ไอตัว quest นี้นะครับก็ข้างใน ranking นี้ก็จะมีเหมือนกาชาเหมือนกันแหละก็เป็นตั๋วให้ลองใช้เล่นกัน ก็เนี่ยมันก็จะมีตั๋วให้เล่นก็สะสมไปเรื่อยๆก็จะมีปุ่มให้เลือกมาอันนี้ก็จะมีอีเวนต์นะครับสำหรับใครที่มาเล่นในเซิร์ฟนี้ก็ช่วยๆกันกดเนาะพอกดปุ๊บก็จะได้ไลค์มาเพิ่มสำหรับไลค์เนี่ยก็จะรวมทั้งหมดทั้งเซิร์ฟ อ่าแล้วก็มา รวมผลที่หลังก็จะได้มากสุดประมาณร้อยเม็ดถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็สุ่มร้อยผู้โชคดีที่เข้าร่วมกิจกรรมได้อีก หนึ่งพัน เม็ดนะครับ ก็ก็โอเคคุ้มเหมือนกันก็จะมีตั๋วเนี่ยแหละตั๋วทองซึ่งก็ได้มาจากลงแรงก็จะมาได้ตัวไอ ไอยุยตัวดึงแบบ ชัวร์ๆเลยนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอาวุธมีมีสิทธิ์ได้อาวุธสี่ดาวเออเราก็ไม่ได้หวังอะไรขนาดนั้นหรอกมั้ง ส่วนอันนี้ก็ได้ตัวน้ำน้ำขวดนี้นะครับขวดตรงกลางซึ่งก็อยากได้เหมือนกัน มาดูกันว่ามันเป็นยังไง มันจะเป็นกล่องนี้อีกเหรอนี่ผมต้องนั่งลุ้นไหมผมว่ามันไม่น่าลุ้นว่ะ skip แม่งเลยแล้วกัน <laughs> ดีที่ไม่นั่งรอลุ้นในชิบหาย อะไรเนี่ย โอ้โหได้ได้เรื่องอ่ะคือ <laughs> ไม่มีหายอะไรเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวดูอ้าวกดกดผิดป่ะเออไม่ไอ้ตู้นี้น่าน่าสนนะครับก็จะมีเรื่องของอาวุธมาเยอะมากเหมือนกัน ถ้าได้อาวุธก็โอเคงั้นมาลุ้นตู้นี้ดีกว่าตั๋วเงิน เฮ้ย เริ่มมาทำไมเป็นอย่างนี้เลยล่ะ สี่ดาวเลยไหมล่ะ เอา เอากล่อง กล่องนี้มันก็ได้เหรอ นั่นไง ต้องไม่ต้องลุ้นแล้วแหละไม่ออกมาอย่างนี้รัวๆชัวร์ คือผมจะเอาไปทำไมในเมื่อตัวละครกูจะไม่มีเลย อ่ะอ้าวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่างน้อยกล่องฟ้าก็ดีนะขอโทษอ่านี่ไงมันยังใจดีอยู่สี่ดาวเลยไหม ก็ถือว่าโอเคไม่ต้องไปฟาร์มแต่ว่า ของมันก็เหลือๆอยู่แล้วเปล่าวะ เอ้ยมันต้องมีบ้างละนะดีแหละแปลงร่างอีกรอบหนึ่งไหม คือเหมือนวันนี้ไม่มีโชคอ่ะเออ นั่งเปิดคนเดียวบางครั้งก็มีโชคนะแบบเปิดทีเดียวเจอตัวที่อยากได้เจออาวุธที่อยากโดนอย่างเงี้ย อันนี้แม่ง <laughs> อะไรเนี่ย ผมได้เห็นอาวุธสี่ดาวอันเดียวแล้วเป็นอันหนึ่งที่แบบผมไม่ไม่ได้มีตัวอะไรที่ใช้ด้วย คืออย่างน้อยได้เป็นดาบ ก็ยังใช้ได้ เออเป็นเลเปียก็ยิ่งดี นี่ไม่ไม่มีเลย เออเออให้ให้อาวุธก็ได้นะเออตรงเนี้ย เออขอเป็นสีชมพู ชมพู ไอ้พวกนี้กูฟาร์มเองก็ได้ อ่า อย่าเพิ่งหมดนะขอร้องอย่าแจกแค่นี้ขออาวุธได้ไหม ฉันขอร้อง ให้แต่ของอย่างนี้นี่น้ำตาเล็ดจริงๆนะ โอ้ย โอ้โห ไม่เคยรู้สึกเจ็บใจขนาดนี้มาก่อน อ๋อให้อาวุธจริงด้วยว่ะสามดาว โอ้โหขอบคุณครับขอบขอบคุณที่ยัง ยังเห็นใจกัน สามดาวเอามาทำมะเขืออะไร อ่าพอบอกขออาวุธมันก็ให้ และแน่นอนครับ เกลือยันของฟรี เอ้ยน้ำตาไหลกันไป แต่ก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ น้องยุยหรือเปล่า น้องยุย ยุอิหรือยุยหรืออะไรไม่รู้แล้วแต่คนจะเรียกแล้วกัน นะครับ ก็ วันนี้ก็คงจะหมดเท่านี้แหละ คงไม่เหลืออะไรแล้วอะ่ะ เดี๋ยวเก็บเพชรไว้เปิดในโอกาสหน้าแล้วกัน อ่าสำหรับใครที่เขาเรียกว่ารักในกาชานะผมกดติดตามกันไว้ เรามีกาชาให้ท่านทุกเกมเลย แล้วเรามาเกลือกันใหม่ในคราวหน้า สวัสดีครับ
警報が響いて包囲網でがんじがらめチェックメイト。